เร็วกว่านี้ใส่
ไวๆเลยนะครับอ่ะ
เร็ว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 
ไวๆเลย อ่า
เดี๋ยวค่อยแต่งเร็วๆก่อนให้มันเลอะ
อ่า
ๆอันนี้มัน
นะครับผม
อ่ะยาวเลยยาวเลย
อืม
ว่ามันน้อยไป
ไม่ไม่นอนครับพอแล้วครับพอแล้วอ่ะเขย่าเลยเขย่าเลย
อ่ะใหญ่ใหญ่
อ่าแรงๆป้าแรงๆ
แรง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  มาด้านนี้ด้วยเออมาด้านนี้ด้วย ด้านนี้ให้มัน
<laughs> เอาไหมอ่ะเติมกะทิก่อนครับ
อ่ะกะทิกะทิกะทิอ่ะ
เพราะแป้งมันเริ่มไม่ไปแล้ว
ให้มันตื้นลงไปข้างล่างอ่ะ
โอเค ป้าใส่ไส้แล้วครับน่าน่าน่าจะได้อยู่นะดีกว่าตัวนั้นอยู่นะครับ
แต่ตรงนี้น้อยไปหน่อย
<laughs> โอเค เดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ลูกศิษย์ดูแล้วกัน สวัสดีครับสวัสดีลูกศิษย์นะครับผมแม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ คนที่ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะนะครับ <coughs> วันนี้ก็แปลกหูแปลกตานิดนะครับพอดีวันนี้มาสอนลูกศิษย์นอกสถานที่นะไม่ใช่มาสอนครับมามามาสอนให้อีกรอบนะครับ คุณป้าขวัญใจนะครับที่อยู่คลองสามนะที่เคยบอกไปแล้วนะว่าป้าไปเรียนที่ร้านมานะ เราทำไม่ได้นะครับทำยังไม่ค่อยคล่องพอดีผมแวะมาแถวนี้ก็เลยมา มาสอนเพิ่มหน้างานให้นะก็ สอนป้าไปประมาณสองสามรอบแล้วครับ ไอ้ตัวนั้นน่าจะสุกแล้วครับป้า งานฟองงานได้ไหม หรือว่าอีกนิดนึง นะครับ นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวให้ป้าฝึกงัดดู
อันนี้มันอันนี้ยังไม่นั่น
ยังนะครับอีกนิดนึงไหมครับ
เอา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 มาทางนี้
อ่า คุณป้าก็พยายามฝึกอยู่นะครับฝึกฝึกทำนะคุณป้ายังยังยังเขย่ายังไม่ค่อยเก่งนะครับ ยังเขย่าไม่ค่อยคล่องนะยังเขย่าแบบว่ายังยังช้าๆอยู่นะครับ พอเขาคุณป้าเขย่าช้าเนี่ยก็ แป้งมันก็จะแข็งนะครับเพราะว่ามันพอมันแข็งเนี่ยกะทิมันก็เข้าไปไม่ได้นะ กะทิมันก็จะอยู่แต่ข้างบนนะครับ ก็มาเทนิดๆหน่อยๆครับคุณป้าก็พอรู้จุดแล้วแต่ว่ายังติดเรื่องการเขย่านิดเดียวนะครับ ติดเรื่องการเขย่านิดเดียวนะครับ นะครับ บางทีถ้าเราเขย่าช้าเนี่ยครับ แป้งมันก็จะหนานะครับแป้งมันหนาแล้วมันก็ความแข็งก็จะตามมานะครับ มันจะเป็นมันจะเป็นปัญหาที่ตามมาคู่กันนะนะครับถ้าเราหยอดช้านะ หยอดช้าแป้งหนานะครับบางทีกะทิมันก็เข้าไปไม่ได้มันก็จะเละไหลออกมานะครับ อ่าแต่ถ้าเราเขย่าได้ปกติดีนะมันก็จะหายไปปัญหาต่างๆมันก็จะหายไปนะครับ
ควันมันออกตรงนี้นะคะ
ตรงไหนครับ ควันปกติป่ะ ควันพวกแป้งพวกอะไรที่มันหล่นไป หล่นไปในแผ่น มันจะมีควันออกมา ไม่มีเรื่องของแก๊สแน่นอนครับ ไม่มี ไม่ใช่แก๊สแน่นอน ไม่ใช่แก๊สแน่นอน
และไอ้ข่าวที่แล้วว่ามีกลิ่นน่ะใช่แก๊สไหม
กลิ่น
นี่แผ่นแผ่น
ฮะ
แผ่น
จุดครั้งแรกอะ
อ๋อไอ้ตัวนี้มันใหม่ใช่ไหมต่อ
ของมันใหม่ครับใช่ไหม แผ่นมันใหม่แล้วมันมีกลิ่นใช่ปะ กลิ่นเหมือนในนี้หน่อยใช่ไหมนะครับ อันนี้คุณป้าซื้อเตาเรามาด้วยนะครับ เอาเตาเรามาชุดหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับ กำลังทำให้อยู่นะ เอาป้าเราลองงัดนี้เลยครับป้า ลองงัดดูช่วงที่มันยังไม่ไม่สุกร้อยเปอร์เซ็นต์ในกรณีที่ว่าลูกค้ามารอนะครับ เนี่ย ถามว่ามันสุกไหมมันสุกแล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่สุกดีนะ แต่มันจะมีสุกเป็นหย่อมๆนะครับ ผมเองขายที่ร้านเนี่ยผมงัดเลยนะ เพราะว่าลูกค้ามารอนะครับ เราเรารอไม่ได้นะนะครับ เราต้องงัดเลย เดี๋ยวให้คุณป้าลองงัดให้ดูนะครับ อ่า นะครับ นะครับ
อืมร่อนร่อน
ร่อนครับ ร่อน อ่า งัด อ่า นะครับ ถ้าเราทำทุกขั้นตอนถูกต้องเนี่ย เวลา เวลาเราทำ เวลาเรางัดเนี่ย มันก็จะปกตินะครับ มันก็จะเงี้ยครับ มันก็จะร่อน
อันนี้หลุดทั้งแผงเลย
อ่า นะครับ เห็นไหม นะครับ อ่า โอเค ป้าวางไว้ก่อน แล้วป้ามา มาทำก่อนครับ เดี๋ยวจะให้ป้าเขย่าเตานี้เลยนะครับ อันนี้อยู่แถว เขาเขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่ ลำลูกกาคลองสามครับ
ของของสามเนี่ย
ลำลูกกาคลองสาม
คลองสาม ลำลูกกาคลองสามนะครับ
อืม
คุณป้าก็คงจะขายอยู่แถวๆนี้นะ แต่ว่ายัง ยังกำลังหาที่อยู่นะครับ คิดว่าเร็วๆนี้น่าจะได้ขายนะครับ ตรงนี้ก็ป้ากำลังฝึกซุ่มซ้อมมืออยู่ที่บ้านอยู่นะนะครับ อืม คือบางคนเนี่ยตอนไปเรียนที่ร้านก็ทำได้นะแต่พอเวลามา
มีเศษ
มา มาถึงที่บ้านตัวเองเนี่ยนะครับ ไม่มี ไม่มีอาจารย์สอน ไม่มีคนอยู่ด้วย ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะครับ เจอปัญหาเล็กๆน้อยๆก็คิด คิดว่ามัน มันเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่กล้าทำนะครับ อ่า ถ้าผมอยู่ไม่ไกลผมก็จะมาดูให้นะ จริงๆผมก็ไปหลายที่นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงนะนะครับ ดูให้ลูกศิษย์มาครับ อ่า เดี๋ยวเราดูคุณป้าหยอดอีกสักเตาหนึ่งนะฮะ อ่า ฝั่งนี้จะเป็นที่วางของนะครับ คุณป้าน่าจะเป็น เป็นแบบรถเข็นไปนะครับ เข็นรถเข็นไปนะ ไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเอาถาดวางนะครับ ถาดวางด้านนี้นะครับ จัดให้มันลงรูปลงล็อกนะครับ กะทิของคุณป้าเองผมมาดูแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะนะครับ รสชาติถือว่าโอเค แต่ว่าบอกว่าคุณป้าให้เพิ่มเพิ่มเกลือไปนิดนึงนะครับ ให้มันมีความโดดขึ้นมานิดนึงนะครับ กะทิเขาจะค่อนข้างข้นอยู่นะในความรู้สึกผมนะ ใช้ น่าจะใช้ได้อยู่ครับ อ่า สุกแล้วมีกลิ่นหอมนะครับเนี่ยสุกแล้วมีกลิ่นหอมนะครับ โอเคนะครับ อืม บางคนที่กำลังเริ่มทำก็นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับใครที่กำลังเรียนไปเราไปฝึกทำนะครับ คุณป้าเองก็กำลังฝึกอยู่นะ คุณป้าบอกไม่รีบนะครับ ค่อยๆไป ค่อยๆไปนะครับ อ่า เดี๋ยวให้คุณป้าดูคุณป้าเขย่ารอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมช่วยดูให้นะครับ เช็ดน้ำมันเรียบร้อยนะครับ อ่านะครับหยอดไป
ใจเลย
อ่าครับ อ่า โอเคครับป้า ได้แล้วครับ อืมดีขึ้นครับดีขึ้นดีขึ้นอ่าเห็นไหม
อืมได้ได้
เริ่มมีการเอียงครับเริ่มมีการเอียงเห็นไหมฮะ
อืมพอใจ
คือพัฒนาการคนมันก็จะมาเรื่อยๆครับได้ครับป้าพอละพอละ
ใจพอแล้วพอแล้ว
นะครับมีการเอียงให้มันแบบว่ากินเบ้ามานะครับเราสังเราสังเกตดูนะครับ ป้าเขาเริ่มจับจุดได้นะครับ อ่าเห็นไหมเบ้านี้ก็เต็มแล้วนะครับเต็มเบ้าแล้วนะนะครับเบ้านี้ก็เต็มเบ้าแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณป้าเขย่าเนี่ยมันจะไม่เต็มเบ้านะมันจะขาดอยู่นะครับแต่ว่าคุณป้าเขย่าเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มเป็นนะเริ่มเริ่มจับจุดถูกนะครับ พอมีเราได้แนะนำไปป้าก็ปรับนะครับเนี่ยผมว่าเอาเตานี้โอเคเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวรอสุกดูนะครับโอเคเลยนะครับ นี่ นะครับ นี่ นะครับ
เราต้นหอมนะ
ผมว่าผ่านแล้วครับ ตอนนั้นผมว่าโอเคแล้วนะนะครับ
ใส่ ใส่เลยค่ะ
อ่า พอดีคุณป้าไม่ได้เตรียมไส้ไว้นะผมมาก็คุณป้ามีแค่ต้นหอมนะครับก็เอาต้นหอมมาใส่นะครับ เป็นหน้าต้นหอมนะครับ จริงๆลูกศิษย์เรามีเยอะนะครับโซนนี้โซนปทุมธานีลูกศิษย์เรามีเยอะนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคลองหนึ่งคลองสองคลองสามคลองสี่คลองห้าคลองหกคลองเจ็ดคลองแปดนี่น่าจะมีหมดแล้วนะ ฝั่งนครนายกฝั่งนู้นนะครับแต่ว่ามันก็เยอะก็จริงแต่ว่าที่ขายมันก็เยอะนะครับบางคนก็
อันนี้โอเค
บางคนก็ไปขายแล้วใส่ชื่อของตัวเองอะไรเงี้ยนะครับบางทีผมก็ไม่ทราบด้วยครับว่าเป็นลูกศิษย์ผมนะ อ่านะครับ <laughs> คุณป้าโอเคนะครับคุณป้า
ค่ะ
โอเคนะป้าบอกโอเคแล้วนะครับ เริ่มเริ่มมั่นใจขึ้นนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็
ถ้ามีเวลาว่างก็ทำอีกนะ <laughs>
หยอดได้ไปอีกแต่ เดี๋ยวเพิ่งไปเสียดายแป้งตอนนี้
อ่า นะครับนี่มีคนช่วยด้วยนะครับแนะนำช่วย นี่ครับ
ตักไปตักข้างใน
สวยนะครับสวยนะนะครับ อ่าก็ วันนี้ก็เป็นมาถ่ายก็เดี๋ยวพอเสร็จนี้ผมก็จะกลับนะครับ เพราะว่าผมต้องไปขายหน้าร้านต่อนะฮะที่ตลาดมิ่งนะ ก็แวะมาดูคุณป้าหน่อยครับ แวะมาดูแวะมาเยี่ยมกันนะครับ มาให้กำลังใจกันเนาะป้าบางทีก็ อยู่คนเดียวด้วยไม่มีคนช่วยนะครับ ผมก็จะแวะมาดูนะครับ ป้าก็โอเคนะ ป้าหมุนเลยครับอ่าได้แล้วเนี่ยนะครับ ครับเขย่าได้แล้วนะ นะครับ อ่า เดี๋ยวตอนนี้ให้ดูตอนนี้ เนี่ยครับตอนนี้สวยเลยนะครับเนี่ยดู ป้าเขย่าได้เต็มเบ้าดีนะครับ ไม่มีขาดเลยนะครับ ยังไงไม่ติดแน่นอนนะครับ เราตอนสุก แต่ที่อยากจะให้คุณป้าปรับก็คือว่าในเรื่องของความสูงนะ ความสูงของรถเข็นนะครับ เพราะว่ามันสูงไปแล้วเวลาป้าเขย่าเนี่ยป้าต้องยื่นมือขึ้นมานะครับ ทำให้คุณป้าเขย่าได้ลำบากนิดนึง เดี๋ยวอาจจะหาเป็นแผ่นรองก็ได้ครับ แผ่นรองให้คุณป้ายืนขึ้นมานะครับ เวลาเขย่ามันจะได้แบบเขย่าง่ายขึ้นนะนะครับ โอเคนะครับผม ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะ ไม่เป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดสอนอาชีพอยู่นะ เป็นสูตรขนมครกนะครับ มีทั้งสอนจริงหน้าร้านแล้วก็สอนออนไลน์นะครับ ใครที่มองหาอยู่ก็ติดต่อเรามาได้นะ ขอคำแนะนำได้นะครับ เราให้คำแนะนำได้ครับ อ่า เราสอนสูตรให้นะครับ ของเราเป็นสอนสูตรให้เลยนะ ไม่ต้องซื้อแฟรนไชส์กับเรานะครับ เรามีวิธีการสูตรให้แล้วก็ ซื้ออะไรยังไงเราบอกให้หมดนะครับ ลูกค้าหาซื้อเองได้เลยนะครับ เราไม่ได้ขายแฟรนไชส์นะครับ อย่างคุณป้าเองเนี่ยคุณป้ามาก็เรียนสูตรเสร็จปุ๊บคุณป้าก็มาหาซื้อของเองเลยนะครับ ทุกอย่างเราหาซื้อเองได้นะครับ อ่า นะครับ โอเคนะครับผมก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ใครที่กำลังเริ่มทำก็สู้ๆแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมต้องกลับแล้วครับ โอเค สวัสดีครับ